สวัสดีค่ะ อันนี้คือเจ้าโชคนะคะ เป็นกระรอกที่น้องแก้วไปช่วยมาตอนที่น้องเป็นเบบีนะคะ แล้วก็ตกลงมาหัวฟาดพื้นตรงท่อน้ำใช่ไหมแก้ว นี่ โชค โอ้ย แก้ว มันวิ่งแล้วอะ อันนี้นะคะ เขาจะเก่งมากในการวิ่งลงพื้นนะคะ เอา
ไม่จับ
อันนี้นี่เขาอยู่กับแม่เขา เขาไม่ชอบให้จับแล้วใช่ไหมไหนแก้วเล่าให้คนฟังหน่อยดิ มาเป็นมาไงคะตัวนี้
ตกมาจากต้นมะม่วงค่ะ
อันนี้ หัวฟาโอ้โชคโชคแป๊บหนึ่งสิลูก ไม่ชอบไม่ชอบ พอโตโตโตแล้วโตเราไม่ชอบให้ ไม่ชอบให้จับแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหัวเขายังเป็นกะโหลกเขายังเป็นรอยอยู่ใช่ไหมแก้ว
โตแล้ว กะโหลกยังแบบยังยังยังว่ำอยู่ค่ะ
ใช่ไหมอะลูก
เนี่ยกะโหลกยังว่ำอยู่เลย
ใช่ไหมอยู่กับแก้วมานานเท่าไหร่อะตั้งแต่พี่อยู่
ห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือนเนาะ
ตั้งแต่แบบร่วงลงมาตั้งแต่แบบจะบือยังไม่ได้ร่วงอ่ะ
ไหน ใช่แต่ตายังปิดใช่ไหมตอนแก้วไป
ใช่ค่ะตายังปิดอยู่เลยค่ะ
เนาะแล้วแล้วแล้วเราตั้งแต่อยู่กันมาเลี้ยงยากไหมแก้วตอนกลางคืนนอนยังไง
ตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆอะเลี้ยงยากค่ะแบบให้นมทุกชั่วโมงเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบต้องเอาไฟส่องให้มันนะคะความอุ่นมันถ้าแบบ
อ๋อ
โตขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ง่ายแล้วค่ะนอนกับคนค่ะ
นอนกับคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันก่อนแก้วเอาน้องไป เอาน้องไปวิ่งเนาะไอ้น้องเอาน้องไปปีนแล้วน้องโดนกระรอก
ใช่ค่ะ ตัวอื่นกัดค่ะ
กระรอกในธรรมชาติบุกมากัดเนาะ
ค่ะให้ฉีดยาไป
นี่ ฉีดยาเราฉีดยาพิษสุนัขบ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เนาะอ่ะอ่ะแล้วพอโตอย่างนี้ไม่ยอมไม่ชอบให้จับแล้วใช่ไหมแก้ว
ใช่ค่ะไม่ยอมไม่ชอบไม่จับ
จับแล้วทำเสียงยังไง
ใช่ค่ะยังอื้อ
ไหนไหนนี่นี่เสียงเสียง
เนี่ยค่ะ มีเสียงค่ะเนี่ยค่ะ
ไม่ชอบให้ไม่ไม่ชอบให้จับแน่นๆเนาะไม่ได้ละโตละ
ไม่ชอบให้จับ เนี่ยค่ะ
สรุปเป็นตัวผู้ตัวเมียนะแก้วจ๋า
ตัวเมียค่ะแล้วเสียง
ตัวเมียโตเป็นสาวแล้วนะจ๊ะจะมาจับกันง่ายๆไม่ได้เดี๋ยว
ค่ะ ห้าเดือนเต็มแล้ว
ห้าเดือนเต็มแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็กะโหลกยังบุ๋มอยู่นะทุกคน
กระโหลกไม่ขึ้น
<laughs> กะโหลกน่าน่าจะน่าจะเสียเสียสติปัญญาไปส่วนหนึ่งเอาไปปีนโชว์หน่อยไหมว่าปีนได้ไหมมาอ่านี่คือการฝึกปีนนะคะอ่าฝึกปีนอ่ะไปละเดี๋ยวจะให้ดูสองตัวอ่าเนี่ยค่ะบรรยากาศการที่แม่เขาเอาออกมาฝึกปีนเอาไปแล้วนั่นแหละค่ะบรรยากาศการฝึกปีนนะคะตามจับไม่ค่อยทันเลยเนาะก็จะประมาณนี้ส่วนไอ้ตัวขาวนั้นไม่น่าไว้วางใจมากนะคะถ้าน้องตกอาจโดนกินได้อะอะอะ
แล้วค่ะ ชอบลงพื้นตลอดเลยอะ
ชอบลงพื้นเพราะเขาโตมากับพื้นนะเนาะ
กับพื้นค่ะ
อ่ะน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 ่ะมีสองตัวขาวที่ดูท่าทางไม่น่าไว้วางใจที่สุดโอ้นั่นน่ะตกแล้วเห็นไหมมันจะไม่ค่อยเก่งเนาะ
ตกตลอดเลยอะ
ตกตลอดเลยอะ ลงดินตลอดตัวนี้ นั่นแหละค่ะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ โชคเนาะ ชื่อตอนตอนนี้ชื่อโชคไหมหรือแก้วให้ชื่ออื่น หรือยังชื่อบุญรอดอยู่
ก็ ชื่อบุญรอดอยู่ค่ะ
อ่ะยังชื่อบุญรอดอยู่ โอเคค่ะ อ่า เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีตกเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ ก็จะมีฝั่งเนี้ยที่จะมีต้นโมกเนาะขึ้นอยู่ ก็ให้น้องมาปีน ให้น้องมาฝึกปีนนะคะ แล้วก็มีพี่นะคะ มีพี่ที่ไม่น่าไว้วางใจหนึ่งตัวนะคะ มาดูน้องอะ ไม่ไว้ใจหนูเลยอะ แล้วถ้าน้องตกแล้วคืออะไรอะคะ ไม่ไว้ใจหนูเลยอะ อ่ะนั่นอ่ะนั่นนั่น นี่นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ปกติเขาจะนอนกับน้องแก้วเนาะ แต่ว่า ก็จะมีเอามาฝึกปีนตรงนี้ แล้วก็จะลงดินตลอดเลย ลงดินตลอดเลย กลับมาใหม่ลูก เนี่ยแหละค่ะ ว่าไงคะ อ่ะอ่ะแปะแปะ ฝึก คือนิ้วเขาอะจะแบนแบนแปะแปะเนาะ เหมือนเขาจะเกาะไม่ค่อยเก่ง
พี่ไลน้องนะแบบ
พี่ไล พี่ไล พี่ไลนี่น้องค่ะ
พี่ไลทำน้องมา
นี่น้อง เออ
น้องก็ไม่ได้กลัวอะไรเล
เออ ไม่รู้เหรอลูกว่าหมามันไว้ใจไม่ได้
ย
ขอจับหน่อยนะคะ ถ้าไม่กำไว้เขาก็ไม่ว่าอะไรเนาะ
ค่ะ
แต่ก็มีกัดบ้างเนาะ เนี่ยจะลงดินตลอด กลับมาใหม่ โอ้เท้าเท้า กลับมาใหม่ลูกมาฝึก มาฝึกปีนกัน ก้นใหญ่จังเลยอะ โอ้หาแม่หาแม่ อ่ะ ขึ้นมือแม่ อ้าว อ้าวลูก ลูก มา อีกรอบหนึ่ง มาค่ะ ฝึกอีกรอบหนึ่งลูก อ่ะ เก่งมากค่ะ คนเก่ง อุ้ย
นะ
เอาลงตลอดอะ เออ เพราะเขาจะชินกับอยู่กับพื้นนะเนาะ ไม่ค่อยชินกับอยู่บนต้นไม้ อืม อุ้ย เอาลูกลูก อ่ะ มา แล้วก็จะลงเนี่ย เนี่ย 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 ฝึกแค่ไหนก็จะลงดินตลอด อ้าวลูก เนี่ยแหละค่ะ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ หางสวยแล้วเนาะ หางมีสะอ่ะ โอ้โห ห้อยหัวได้ด้วย อาจารย์ เก่งมาก
นั่น
เอ้า ลงดิน เอ้า ไปแล้ว นั่นแหละค่ะ อารมณ์ประมาณนั้น ให้แม่เขาไปตามจับ